สมัยอยู่โปงลางก็เก็บตังค์มาเรื่อยๆแล้วก็
สมัยอยู่โบราณก็เก็บตังค์มาแล้ว
ครับ
โอ้โหดูดิแต่ละคัน
นี่เพิ่งมาใหม่นี่นี่เลยนี่
เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังทั้งหมดเนี่ย
ยังเลยยังไม่ถึง
ยังยังยัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
ลงทุนแบบน่าจะเป็นร้อยนะผมว่าคุณลงทุนอย่างนี้
ก็กว่าๆด้วย ตีไปเกือบยี่สิบไร่
เกือบยี่สิบไร่
ก็ตอนที่มาตั้งเปิดปั๊บแล้วยังมีบ้านอยู่นะผมจ่ายคนละล้านเลยให้ให้ให้ออกให้หมด
ยังมีคนอยู่ยังมีคนอยู่
อ๋อเหรอครับโอ้แสดงว่า ลงทุนน่าจะเยอะไหมครับคุณมัด
หลายสิบ
ธุรกิจของผมที่ถ้าผมเปิดไม่ได้นะถ้าผมไม่แน่จริงนะเอาไม่อยู่นะ
ครับ
ผมบอกเลยนะเราเลยพยายามเต็มที่ต่อให้ทุ่มพันล้านผมก็ยอม นี่เราอันนี้คืออันนี้ผมทำประมาณสิบเจ็ดล้าน
คุณขุดเอง
อันนั้นใช้ใช้งบประมาณสิบแปดล้านมา
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยครับ
ครับ
นี่แหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบอกยามเอารถ ไปเก็บหน่อยสิวะ มันรกวะ
รถใครเนี่ย
รถยามรถยาม
รถยาม
โอ้รถยา
โอ้ สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สแตกแดกตับมาแล้วครับโอ้โห อี พี นี้เป็น อี พี ที่อยากจะนำเสนอพี่ๆน้องๆเหลือเกินเพราะว่าเราเดินทางมาถึงจังหวัดมุกดาหาร
จ้า ค่ะ
ได้ข่าวว่าน้องรักทั้งสองคนนะครับเมื่อก่อนไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ
จ้า
ไปเป็นนักแสดงไปเป็นมือเบสโปงลางสะออน
จ้า
ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านกลับมาอยู่ที่มุกดาหารทั้งสองคนเลยได้ข่าวว่าวันนี้นะครับ
มีธุรกิจร่วมกัน
ทำธุรกิจร่วมกัน
จ้า
นะครับทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็ร่ำรวยเปิดเป็นรีสอร์ท
รีสอร์ท
รีสอร์ทเป็นคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดมุกดาหารเลย
ก็ว่าได้
หรือวันนี้ก็คือเป็นวันเปิดร้านจ้างวงโปงลางสะออนมาเล่น
ค่ะ
ป๋าคาเฟ่เขาคนนั้นคือคุณมัสลองแล้วก็คุณฝ้ายเมฆะครับโอ้โหสวัสดีครับ
คาเฟ่ ไปเมคะ
เดี๋ยวครับเสียโอ้ ขอไม้ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยครับ
โอเคอีด
ขอขอไม้อีกพี่มัด
อ่าสบายดีป่ะฮัม
ไม้พี่มัดหน่อย
เอ้ยเอเอารถไปล้างเด้อเดี๋ยวกูไปงานต่อได้นี่
เดี๋ยวให้น้อง
ขอแนะนำก่อนนะครับคุณฝ้ายเมฆะครับนักร้องนักแสดงชื่อดังแล้วก็นี่ครับคุณมัสลองอดีตมือเบสโปงลางสะออนตอนนี้มา
สวัสดีครับ ตอนนี้
สวัสดีครับ
ปักหลักปักฐานที่มุกดาหารทั้งสองคนเลย
ครับ
ครับผม
วันนี้เป็นวันเปิดร้านป๋าคาเฟ่เอาโปงลางสะออนมาเล่นด้วยศิลปินมาเล่นด้วย
ครับ
ครับครับ
ครับ
โอ้
จะตั้งใจอะไรครับ
ตั้งใจ
ตั้งใจเพราะว่าเอ้ยเห็นเอ้ยเอ้ยเพื่อนเอ้ย
ครับ
นายเจ้าใครวะมาที่ร้านเราดี
อ่า
นึกนึกนึกถึงคนแรกกันแหละ
โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยเอาวงโปงลางมาเล่นเดี๋ยวได้ดูว่าวงโปงลางเล่นอันนี้ก็คืองานอดิเรกสะสมรถ
ครับ ครับ
สะสมรถครับส่วนมากก็
อันนี้เป็นเป็น shop ฮาร์เลย์
คือ เออผมผมจะเล่นรถพวกนี้อยู่แล้ว
เป็น shop อ๋อ
ดูไหมครับ
เอ้ยเปิดแอร์หน่อยไว้ให้รถหน่อยไอ้ห่าเย็นชิบหายเลย
ไม่ธรรมดา ใช้เวลากี่ปีในการที่จะสะสมของพวกนี้แล้วก็ทำร้านอย่างเงี้ยฮะ
ผมสะสมมาตั้งแต่สมัย
ครับ
สมัยอยู่โปงลางก็เก็บตังค์มาเรื่อยๆแล้วก็
สมัยอยู่โบราณก็เก็บตังค์มาแล้ว
ครับ
โอ้โหดูดิแต่ละคัน
นี่เพิ่งมาใหม่นี่นี่เลยนี่
ตัวนี้ผม ผมไปได้มาคนละคันใช่ไหมตัวนี้น่าจะอันนี้หลักสิบ
ครับ
หลักสิบ
ใช่
คนเรานะฮะ
ตัวนี้คือ
คือบอกได้เลยว่าคนเราเนี่ยขยันผิดที่ร้อยปีก็ไม่รวยแต่นี่มาอยู่มุกดาหารไม่กี่ปีออกมาจากวงโปงลางแล้วมาเป็นศิลปินก็
จ้า
ครับ
สร้างได้ขนาดนี้พี่ผมแบบ
อะไร
ใช่ครับนี่
ออกจากวงโปงลางแล้วเขามีแบบนี้
ครับ
ยายว่ายายควรจะอยู่ไหม
ด้วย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 ความด้วยผมว่าด้วยความตั้งใจด้วยพี่อีทครับ
อ๋อตั้งใจด้วย
มีแรงบันดาลใจเพราะว่าผมผมทั้งสองเนี่ยก็คือก็เป็นคนมุกดาหารด้วยกันก็เลยมันก็เลยมานั่งคิดเอ๊ะเฮ้ยเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเราลองลองเปลี่ยนใหม่ไหมอยากมีความฝันไงเราอยาก
อ๋อ ลอง พื้นที่พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับพี่
ตีไปเกือบยี่สิบไร่
เกือบยี่สิบไร่
ก็อันนี้คือยังยังไม่รวมเอ่อจะซื้อไปอีก
จะซื้อไปอีกข้างๆนี่นะฮะ
ใช่ใช่ผมจะคว้ามันอันนี้หมู่บ้านตอนที่มาตั้งเปิดปั๊บแล้วยังมีบ้านอยู่นะ
หมู่บ้านข้างหน้านี้นะ
ยังมีคนอยู่ยังมีคนอยู่อยู่
ผมจ่ายคนละล้านเลยให้ไอ้ออกให้หมด
อ๋อเหรอครับผมแสดงว่า ลงทุนน่าจะเยอะไหมครับคุณมัดลงทุนเนี่ย
ก็เยอะอยู่ครับแต่ว่า
หลายสิบ
ครับหลายสิบ
หลายล้านหลายล้าน
อ่ะพาดูหน่อยว่ามีโซนไหนบ้างครับพี่ครับ
ผู้ใดกินเหล้าหลายๆเป็นไขมันพอกตับ อันนี้ผมว่าควรที่กิน
อ่า
เพราะว่ามันบ่แห้ง
ครับ
มันจะบ่ปวดหัว
ตื่นเช้าก็ต้องไปเฮ็ดงานไปทำละครจะเช้ามาเนี่ยปวดหัวตะกี้
โอ้ปวดหัว ผู้ใดตัวนี้บอกเลยบ่ได้ตัวพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามากินก็ได้
อ่า
เราได้ยาดีมาก็จริงพี่น้องครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลสุขภาพนำทางที่ดีเรากินควบคู่กันไปและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังพี่น้องครับ
นี่ ครับ
กินเหล้าหลายกินได้
นี่
แต่ต้องมีตัวซอยเด้อ
นี่ อันนี้อันนี้คืออะไรครับออกมาจากศูนย์ฮาร์เลย์แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
เอาไป
อันนี้จะเป็นไร่กาแฟที่ผมเป็นคนที่ชื่นชอบกาแฟอยู่แล้ว
ครับ
และกาแฟทีเนี้ยผมก็เลยบอกเอ้ยไอ้เพื่อนมาลองลองไปหาพื้นพันธุ์ของกาแฟจริงๆว่ามันเป็นยังไงไปที่อเมซอน
ไปที่อเมซอนแล้วเอามาเปิดเป็น
ก็คือป่านะป่านะไม่ใช่
ครับ
เราไม่ใช่ร้านไม่ใช่ร้าน
เป็นป่า ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปที่ป่าอเม
ครับ
ไปที่บราซิลมาดูมาดูว่ามันเหมือนบราซิลไหมมาดูนี่เราอันนี้คืออันนี้ผมทำประมาณสิบเจ็ดล้าน
ซอนเลย
สิบเจ็ดล้าน
อ่าอันนี้เราเราจะเห็นด้วยชัดว่าเป็นพืชพืชจริงๆเรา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 ไม่เป็นปลอม
โอ้โห
ส่วนน้ำที่ผมเอามาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอันนี้เป็นน้ำโขงจริงๆดูดไม่เห็น
เอามาจากน้ำโขงเลย
น้ำโขงเลย
เพราะว่าเราลูกหลานน้ำโขงก็ต้องเอาน้ำโขงมาจริงๆ
เราต้องผูกพันกับแม่น้ำก็สำคัญซึ่ง
โอ้โหคนเยอะนะ
แม่น้ำ ครับผมและและธุรกิจของผมที่ถ้าผมเปิดไม่ได้นะถ้าผมไม่แน่จริงนะเอาไม่อยู่นะ
ครับ
อ๋อครับ
ผมบอกเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เจ้าของพามาดูมาเที่ยวชมครับโอ้โซนโซนนี้เป็นโซนเป็นโซนคาเฟ่เหรอครับ
สวัสดีครับ ครับอ้าววันนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงฟรีนะครับ
อุ้ย ชี้ชี้มาทางนี้จะเห็นผู้ชมนี่มานี่มานี่ มีหลายโซนเลยใช่ไหม
มีทั้งหมดสี่โซนครับ
มีสี่โซน
ครับ
มีโซนคาเฟ่แบบนี้
ครับ
ครับ
ติดแอร์ด้วย
ครับ
ติดแอร์เราติดแอร์
แล้วก็โซน สวนอาหารมีดนตรีสด
มีมีคาเฟ่มีสวนอาหารดนตรีสด
ครับ
มีอะไรอีกครับทางสวนเด็กเล่นก็มีฝั่งโน้น
สวนเด็กเล่นสวนนั่งคุยสวนส่วนตัวมันมีครบนะครับพี่
สวนเด็กสวน ร้านหมูกระทะจิ้มจุ่มก็มีครับด้านหน้า
ข้างหน้านี่นะ
ครับข้างหน้าบรรยากาศดีมาก
มีลำได้ครับว่าตรงนั้นมีลำธารเออลำธาร
ลำ
ลำธาร
อันนั้นคือผมขุดเองเลย
คุณขุดเอง
อันนั้นใช้ใช้งบประมาณสิบแปดล้าน
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยครับ
ครับ
สิบแปดล้านก็จิ๊บจิ๊บครับ
ครับ
อันนี้ก็โซนคาเฟ่ก่อน
ครับ
ต่อไปจะเป็นโซนเด็กเล่นพอเดินออกมาผู้ชมครับที่เราเดินมามันสูงอ่าเป็นขั้นบันไดสูงขึ้นสูงบอกได้เลยว่าออกแบบได้ดีมากๆเป็นเนินขึ้นไปอย่างเงี้ยเหมือนเอาดินถมขึ้นทำให้
มันเป็นเนินเนาะ
ใช่
แบบ
ผมใช้รถสี่สิบห้าคัน
ใช้รถสี่สิบห้าคัน
ในการแค่แค่ถมเพื่อที่จะเอารถขึ้นมาเฉยๆนะแต่เอาขึ้นมาถมจริงๆเนี่ยเกือบพันคัน ก็โอ้หนักๆเอาการเลย
โอ้โห นี่แหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบอกยามเอารถ ไปเก็บหน่อยสิวะ มันรกวะ
รถใครเนี่ย
รถยามรถยาม
รถยามโอ้โห
โอ้รถยาง
มีชิงช้าด้วย
อันนี้ชิงช้าไม่ไม่ใช่เอามาโชว์นะครับใช้ขึ้นได้จริง
ใช้ได้จริง
เหรอ
อันนี้วันนั้นผมขี่ไปที่อยุธยา ไปที่อยุธยาแล้วผมไปเจอที่กำลังเล่นอยู่แล้วจากนั้นผมก็เลยบอกว่า
ขอซื้อได้ไหม
หลังจาก มันนานแสนนาน นะฮะเราก็ได้ไปเจอเออชิงใจพอพอพออิดอิดพอแล้ว
เด็กๆมาที่นี่แล้วนะครับจะได้ขี่ บนศาลา
ไอ้ไม่เขาเรียกไอ้
ชิงช้าครับ
โอ
ชิงช้า
ชิงช้า
ชิงช้าสวรรค์
อันนี้ผมเช่า
ขึ้นได้จริงไหมครับ
ขึ้นได้จริงครับ
ขึ้นได้จริงนะครับอันนี้คือ
ขึ้นได้จริง
ยายยายยายอะไร
อันนี้ขึ้นได้จริงแล้วก็มีบ้านลมอ่าตรงนี้นะครับ
อ่า
มีบ้านลมแล้วก็มีม้าหมุน
หมาโยกหมาหมุน
หมาหมุนหมาหมุน
อ่าม้าหมุนแล้วก็มีสัตว์มีให้ดูนกแก้วมาคอเยอะแยะมากมายเลย
แล้วข้างหลังยังมีอีก
เออ
สำหรับเด็กเด็กอนุบาลเด็กเด็กตัวเล็ก
โอ
เด็กตัวเล็ก้สุดเลย
มีอ่าดู
แล้วก็มีที่นั่งของผู้ปกครองอะไรชิว
เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังทั้งหมดเนี่ย
ๆยังเลยยังไม่ถึง
ยังยังยัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ
ยัง
ลงทุนแบบ น่าจะเป็นร้อยนะผมว่าคุณลงทุนอย่างนี้
ก็กว่าๆด้วย
เป็นร้อยกว่าๆเลย
กว่าๆอันนี้ผมผมยังทำเรือไม่เสร็จไอ้เรือผมเอามาจากแอฟริกาจริงๆ
คือผมกำลังจะมองว่ารวมๆไอเดียทั้งหมดนี่มันมาจากอะไรแล้วก็สุดท้ายแล้วมันจะเป็นประมาณไหนถ้ามันเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมาจากความฝันของเราสองคน
ความฝันทั้ง
ครับ
ความฝัน
สองคน
เราอยากทำแบบ
เราอยากทำแบบเนี้ย
ทำแบบเป็นให้เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นเป็นสวนสนุกให้
ให้มันเป็นแลนด์มาร์ค เราอยากให้มุกดาหารเนี่ยให้คนรู้คำว่าอ๋อมุกดาหาร
ครับ
มีอะไรเที่ยวบ้างวะแต่ให้ให้ท่านนึกถึงมุกดาหารต้องนึกถึง
เรา อ่า นึกถึงมุกดาหารต้องนึกถึง
ป่าคาเฟ่
ป๋าคาเฟ่
ป่าคาเฟ่สิเราเลยพยายามเต็มที่ต่อให้ทุ่มพันล้านผมก็ยอม
นี่แหละครับคนเรารวยแล้วรู้จักคืนให้กับสังคมรวยแล้วอยากจะทำให้บ้านเกิดตัวเอง
ครับ
ครับผม
เป็นที่ท่องเที่ยวได้ไม่ได้เก็บเงินเอาไว้แบบนี้คือเอามาสร้างประโยชน์ต่อยอดด้วย
โอ้
ครับ
ใช่ครับใช่
ดีใจมากๆทั้งสองคนเลยนะครับ
เฮ้ยมาฝ่ายสูมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ มันฮอดเวลาเล่นดนตรีเลยได้นี่
เอา
เอาบ่
มายืนนี่หยังอยู่นี่ไปพากันไปละเมีย
ไอ้สวัสดีครับ
พากันมาเฮ็ดนี่หยังอยู่นี่
ไป ครับ
ไปลองเพลง
ไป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 โอ้ย
ไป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  ไป ไปเสิ
เอา
เดี๋ยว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 ไปเล่นดนตรีอีหยัง
ก็ฮอด
ขึ้นเวทีเลยครับจะไปไปแล้วไป
ขึ้นเวทีแล้วว่าท่านนี่นี่
เดี๋ยว
ยัง
ขึ้นเวทีอย่างมึงเป็นเจ้าของที่ไปขึ้นเวทีอย่าง
เจ้าของหยังกันยังว่าความฝันความฝันอยู่
มึงมาเป็นเจ้าของมองนี้บ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป มึง มึงไม่ใช่หุ้นส่วนกันสองคนแล้วสร้างตัวนี้ขึ้นมาเหรอ
บอกผมมาขอเขาเล่นดนตรี
เดี๋ยวไอ้ไอ้
ไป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 มัน
ไอ้ไอ้คนนี้มาตามไหมไอ้สองคนนี่มันไม่ใช่มันบ่เป็นเจ้าของที่นี่บ่
อันนี้เล่น วงเดียวกันปั๊บปั๊บ
ดนตรีครับนักดนตรี
อะ
นักดนตรีครับ
ไปเร็วไอ้
เป็นนักดนตรี
เดี๋ยวผมจะปรับเงินไปไปเร็วไปไป
เป็นนักดนตรีได้ดูนี่เนี่ย
เอาบอก เอามึงคือบอกเป็นเจ้าของนี่
เขาก็ยังว่าความฝันเขา ความฝันความฝันก็ยังว่าอยู่ดิความฝันเขาอยากเฮ็ดแบบนี้
มันบอกมาจนที่จบคลิปเลยดินี่ว่ามันเป็นของมันไหม
เจ้าก็ลงเสื้ออีดีบ่ว่าหั่น
กูก็เสื้อน่ะเหรอมันมันติดต่อเป็นคนติดต่อให้กูมาเล่นเนาะโอนเงินผ่านมันเนาะ
จับจูดกู
โอ้ควยเอ้ยเอาแล้วแล้วเจ้าของเพิ่นอยู่ไสอ่ะ
เจ้าของ
มึงมานี่เลย
เอาเฮียเฮียเฮียหรอครับ
มานี่เลย
ครับเดี๋ยวผมตามให้ไอ้
มามานี่
โอ้ยลูกค้าทาย
ใส่ใส่เจ้าของใส่
พี่โต้งพี่โต้ง
เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าไปไอ้ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นเจ้าของนึกว่ามันเป็นหุ้นส่วนกันบักสองคนมันจ้างผมมาเล่นไหมแม่นบ่นี่
มันบอกจังไดบางอย่างนี่
มันว่าเป็นเจ้าของเนาะมันหุ้นกันสองคน
มือเศร้านี่
อืม
ไอ้มือเศร้านี่ไอ้ที่ผมบอกที่เฮียบอกว่าเออดีแล้วอยู่กับเฮียมีอะไรก็รู้จักตอบแทนเฮียบ้าง
เออ
ก็ตอบให้เบิดสุอยางแล้ว
อืม เออ
ไม่ตอบแทนเฮียบอกแทนเฮียให้พูดแทนเฮีย
เออตอบตอบ
โอ
ตอบ้แทนหมายถึงตอบแทนบุญคุณ
ย ไม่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 
แม่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปอยู่นี่ก่อนมึงมาเป็นเจ้าของกันบ่นี่
บอครับเพิ่นสิหาเงินผมนี่
ตอนแรกนึกว่ามึงเป็นลูกเพิ่นเด้
มีแต่คนมาจังสั่นนะ
มาเป็นลูกไส้
บ่แม่นลูกน้อง
เป็นลูกน้อง
ครับผมนะฮะ
เขาตอบแทนแล้วเขาตอบแทนแล้วครับผม
อันอันนี้คือพี่ตุ้ง สวัสดีครับป๋าคาเฟ่ของเฮา
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
มันบอกถึงมันประมาณจักไรเนี่ยครับนี่
อันนี้ข้างล่างนี่แปดไร่ครับ
แปดไร่
แปดไร่ครับ จะบอกข้างล่างนี่แปดไร่แล้วก็
มีสี่โซน
ครับสี่โซน
โอ
จะมีโซนอาหารไทยอีสาน
้ ครับ
นะครับ แล้วตรงกลางจะเป็นคาเฟ่อาหารอิตาเลียน
ครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนเด็กเล่นแนวครอบครัว
ครับ
ไป
นะครับแล้วก็มีโซนหมู
เฮ็ดงานก่อนเด้อ
เอออยู่ก่อน
กระทะจิ้มจุ่ม โซนด้านล่างครับ
ตรงนี้เมื่อกี้เป็นโซนเด็กเล่นเนาะมีชิงช้าใหญ่มาก
ครับโซนเด็กเล่น
โดนหมูกระทะ
ชิงช้าม้าหมุนสไลเดอร์
ๆอ่าอันนี้ก็เป็นโซนคาเฟ่ป๋าคาเฟ่
เป็นคาเฟ่เอา เอาดอครับตัวนี้เอาดอ
โอ
จากสองลูกเลยไหม
เอาดอ้คนชอบไม่ชอบบรรยากาศแบบห้องแอร์
มามาน้ำกันนะ อ๋อ
เราก็มานั่งข้างนอกได้
พี่โต้งไอเดียทำไมถึงสร้างตรงนี้ขึ้นมา
อ่าเบื้องต้นที่เราที่เรานึกคิดต้องมีน้องอีกคนนึงนะครับน้องน้องจงเป็นหุ้นส่วนใหญ่น้องออฟนะครับ
ครับ
น้องออฟอ่าเรามีแนวความคิดว่าทำยังไงการเที่ยวแบบครอบครัวเนี่ยถึงจะเบ็ดเสร็จจบณที่เดียว
อ่า
นะครับเป็นแนวครอบครัวเป็นแนวพาลูกพา
เอ้ยอย่ามองหน้า เฮียผมให้มากดิ
พาลูกพาหลาน
ครับ
มาเที่ยวมากินเล่นกินเที่ยวจบครบที่เดียว
ครับ
ป๋าคาเฟ่
เล่นกินเที่ยวจบครบที่เดียวมีสี่โซนให้เลือกเลยคุณจะ
มีโซนให้เลือกครับ
คุณมาเที่ยวพ่อแม่เล่นพี่ๆน้องๆเด็กๆก็ไปเล่นที่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเรามีเจ้าหน้าที่ดูแล
สวนสนุกได้ มา อ่
คอย
มี
า
รักษาความปลอดภัยด้วย
เที่ยวแบบครอบครัวแบบครอบคลุมด้วย
เล่นเสร็จก็มานั่งห้องแอร์เย็นที่คาเฟ่ตรงนี้
ได้หมด
ใช่ครับ
อยากกินอาหารทางโน้น
ก็มีดนตรีสดมีเพลงฟัง
ดนตรีสดกลางวันด้วย
ครับ
กี่โมงถึงกี่โมง
เอ่อตั้งแต่พวกผมขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วครับ
สิบเอ็ดโมง
อ่าสิบเอ็ดโมง
ครับเริ่มแล้ว
ครับ
จนถึงสี่ทุ่มกักเลย
กูยังกดมึงไม่หายเนี่ยกูนึกว่ามึงตอนแรกมึงโฆษณาฮาลงฮาเล่กูว่า
เขาก็บอกเขาตอบแทนนายไง
ก็ตอบแทน
เออ ตรงนี้ที่เป็นหมูกระทะใช่ไหมพี่
ใช่ครับหมูกระทะจิ้มจุ่มปลาจุ่มอยู่นี่ทั้งหมดเลยครับเจียวฮ้อนก็มี
แจ่วฮ้อนก็มีแล้วก็สามารถปูเสือนั่งข้างหน้าก็ได้
ครับ ครับปูเสือ
สวัสดีครับ
เอ้ยเบาๆหน่อยเลย
<laughs> นี่ปูเสือปูเสือไว้รอแล้ว
ครับปูเสือไว้รอเลย
คือให้นึกถึงว่าถ้ามามุกดาหารเนี่ยต้องนึกถึงที่นี่แหละ
ครับป๋าคาเฟ่
แล้ว ป่าคาเฟ่แต่ที่สำคัญคือพี่น้องทางฝั่งสปปลาวใกล้ด่านด้วยถ้ามาเที่ยวเนาะ
ใช่ครับ ก็สะดวกครับสะดวกมาบายพาสก็เลี้ยวซ้ายมาเลย
ก็นี่คือความยิ่งใหญ่ที่แหละครับของป่าคาเฟ่อยากให้ทุกคนที่ อาจจะไม่ใช่ชาวมุกดาหารหรอกผมว่าถ้า
แขกบ้านแขกเมือง
แขกบ้านแขกเมืองมาจากทางสปปลาวก็ดีหรือจังหวัดอื่นก็ดีให้รู้ว่ามุกดาหารตอนนี้เป็นจังหวัดที่เศรษฐกิจแล้วก็เขาเรียกว่ากำลังแบบบูมมาก
ใช่ครับ
บูมมากๆนะครับพี่พี่โต้ครับมาก็มาแวะที่ป่าคาเฟ่หรือเดินมากินอาหารอร่อยๆเขาบอกว่าที่นี่นะเป็นเชฟระดับโรงแรมเลยมาทำเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับผู้ชมครับนะครับฝากไว้นะครับคลิปนี้ครับนี่เลยครับ
โอ้ย
นี่ครับเจ อะไรอ่ะ
จะโฆษณาอะไรกันนักหนาก็รู้อยู่แล้วมันบำรุงตับโอ้ยเสียเวลาเขาดูคลิปหมด
เอา เอา เอาก็ของดีก็ต้องมาแนะนำดิ
ก็รู้อยู่ว่าของดีแต่ไม่ก็ต้องโฆษณาขนาดนั้นก็ได้
นี่แหละไลแอด แอล พี สองสอง สำหรับคนที่ดื่มนะครับดูแลตับบำรุงตับนะครับไขมันในเลือดสูงไขมันในตับสูงนะครับนี่กินนะครับผู้ชมไลแอด
ไม่
แอล พี สองสอง นะครับแค่นี้ไม่ได้เลยไงโฆษณาแค่นี้
มันเสียเวลาไปเข้าไปดูคลิปกันดีกว่านี่มันของดีอยู่แล้วใครก็รู้โธ่โฆษณาอยู่ได้
เขาบอกว่า
ครับพี่
ร้านอาหารหรือคาเฟ่นี่สวยอย่างนี้ไม่พอต้องอร่อยด้วย
ใช่ครับ
นี่คืออีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามาที่ไหนร้านไหนอาหารต้องอร่อยนะครับ
อือหือ อร่อย
ป๋าคาเฟ่ล่ำลือกันนะเปิดมากี่กี่วันแล้วนะพี่นี่หรือว่าวันนี้เป็นวันแรกเลย
เปิดมาวันที่เจ็ดครับ
เปิดมาวันที่เจ็ดนะครับณวันนี้ที่เรากำลังถ่ายทำกันอยู่ก็วันที่ยี่สิบแล้วคนเยอะมาก
เยอะศุกร์เสาร์นี่แบบโอ้โห
นะมากันแบบครอบครัวครับ ศุกร์เสาร์นี่แน่นครับพี่ตัวนี้เลยปลาช่อนลุยสวนแม่นบ่ครับแมนแปะซะปลาช่อนหรือปลาช่อนลุยสวน
แมนครับ
ลองเลยครับแล้วก็ตัวนี้ครับ
ตัวนี้อะไรลูก
ยำสามกรอบ
ไอ้นึ่ง
หมึกไข่นึ่งมะนาวแกงส้มชะอมกุ้ง
ใส่ ไข่ด้วยไข่ด้วย
นี่นี่นี่อันนี้อยากให้ดูเลย
Signature ของร้าน
signature ในมุกดาหาร
อยากให้เห็นอยากให้เห็น
ความคุ้ม
ยกทะเลมาไว้ที่มุกดาหารเลยครับ
โอ้โห ดูดูความเด้งดูความเด้งนี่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 กล้องจับเด้งดึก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 แล้วดูกุ้งดูสุดที่ราชผู้ชม
อืม
สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทโอ้โห
ฮะ โอ้เฉยด้วยนะเนี่ยคนกินของร้อนเป็นพี่แกสแต็กแดกตับมาหลายคลิปแล้ว
ละมุนพี่น้องครับถ้ามาเราต้องลองนะผู้ชมนะ
สั่งเมนูนี้เลยถ้ามาถึงปั๊บเมนูแรกต้องขึ้นมาในหัวเลยไข่ตุ๋นฟูจิ
คุณมัชลองครับ
ครับผม
ดนตรีดนตรีเล่นมีกี่วงฮะที่นี่ฮะ
มีสองวงครับ
มีสองวงกี่โมงถึงกี่โมงครับคุณมัช
ตั้งแต่ห้าโมงห้าโมงเช้าครับ
อืม
ห้าโมงเช้าถึงบ่ายสองแล้วก็ ห้าโมงถึงทุ่มครึ่งแล้วก็สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับ
ดนตรีเป็นแนวไหนครับคุณมัชลอง
มีทุกแนวครับ
โอ้วาไรตี้
ครับ วาไรตี้ครับ
เก้าสิบเมื่อกี้ผมนั่งฟังเพราะมากเลย
ครับเก้าศูนย์ ครับ
แล้วก็แนว
เพื่อชีวิตก็มีลูกทุ่งเราก็เล่นครับ
มาดูฝีมือมัสลองได้เลยนะอันนี้คือยำสามกรอบนะครับผู้ชมมาดู
ลองลองชิมดูคุณ
ครับ อืมน้ำกรอบเลย น้ำกรอบเลย
รสชาติได้ไหม
แซ่บเลยครับ
ถ้าทะเลมันไกลนักสำหรับบ้านบ้านเรานะก็เข้ามานี่เลยผมว่าจบ
อืม
จบจริงๆ
ก็แกงส้มชะอมกุ้งนะครับเนี่ยพี่โต้งแนะนำบอกแฟนคลับสแตนแดกตับหน่อยต้อนรับทุกวันนะครับเปิดวันไหนถึงวันไหนแล้วพี่พูดแบบความตั้งใจเลยพี่
ครับมาคาเฟ่นะครับขอยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็ทางร้านเราก็จะเปิดนะครับเวลา ห้าโมงครึ่งหรือ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับถึงสี่ทุ่มนะครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับก็จะมีดนตรีสดเล่นนะครับดนตรีสดมีอาหารอร่อยนะครับแนวครอบครัวครับคุณอีทแนวครอบครัว
อืมครับ
นะครับ ขอยินดีต้อนรับนะครับแฟนเพจทุกๆท่านนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับของทางของพี่อีทนะครับ
Family Family
ครับ
ยินดีต้อนรับเลยครับถ้ามาจากทางช่องพี่อีทนะครับก็ยินดีต้อนรับครับมีส่วนลดให้
นี่ เฮ้ย
นะครับมีส่วนลดให้
อ่าบอกถ้าบอกมาจากสไตล์แดกตับมีส่วนลดบอกเลยนะผู้ชมเด้อ
มาเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ
มาเด้อพาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่มายางเที่ยว
อ่า ครับมีมีสวนสนุก
มันครบหมดจริงๆลูกหลานก็เล่นได้แล้วพ่อแม่
ครับมีสวนสนุก
ครับพี่
ก็มานั่งทานกาแฟแอร์เย็นๆ
ใช่ครับ
ใครชอบความสุขได้ฟังเพลงยุคเก้าสิบยุคใหม่ยุคเก่ามานั่งฟังตรงสวนอาหารฝั่งนี้
ครับ ครับ
จบครบในที่เดียวนะครับทั้งอิ่มทั้งอร่อยทั้งได้ลูกหลานมาสนุกด้วยมีลำทุงลำธารด้วย
ครับแต่ ครับแต่ถ้าเกิดใครมาจากฝ้ายเมฆะนะครับก็ลงบินได้เลยนะครับ
เปิดทุกวันนะพี่นะ
ทุกวันครับทุกวันเปิดทุกวันห้าโมงครึ่งครับ
เปิดทุกวันตั้งแต่ ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงเช้า
ห้าโมงเช้านะครับจนถึงสี่ทุ่ม
ครับ สี่ทุ่มครับผม
บรรยากาศแบบนี้นะครับคาเฟ่ร้านกาแฟเปิดถึงสี่ทุ่มด้วย
สี่ทุ่มด้วยครับ
ฝากพี่น้องทั้งสปปลาวเด้อขามของมาแล้วก็เขามาเที่ยวมานั่นมานี่ต่อได้เลยพี่น้องบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ครับ
เออ ฝาคาเฟ่ครับพี่น้องครับอ้าวคลิปนี้อ่า
และ อนาคตใกล้ๆนี้นะครับเราจะมีสระเด็กด้วย
อืม
สระสระเด็กนะ
อ๋อ
ส่วนน้ำส่วนน้ำ
สวนน้ำเด็ก
สวนน้ำเด็ก
ขนาดย่อมแล้วก็มีพูลวิลล่าให้พักด้วย
โอ้พี่ถ้ามาตอนนี้เนี่ยยังอาจจะยังไม่มีห้องใช่ไหมครับแต่ว่าอนาคต
ใช่ครับ อันใกล้นี้ครับเร็วๆนี้
มีที่พักด้วย อ่ะคลิปนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับป๋าคาเฟ่มุกดาหารพี่น้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไปดีเว้ย
ไปครับ
ไปเว้ย